กล่าวสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็เราไปเล่นในเกม Roblox เช่นเคยแต่วันนี้แบบเกมที่มีชื่อว่าฟ้าสิงไซเดอร์ฟินเดอร์ครับตัวนะเป็นแบบต่อยมวยครับวันนี้ผมก็มาต่อยมวยครับเป็นนักต่อยมวยครับมันจะแบบมาชิงแชมป์โลกกันนักต่อยมวยนะมันจะเป็นบัวขาวนะ <laughs> แล้วแบบต่อยมวยนะโอ้โหก็แบบยังไงอะแนวอะไรนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยเล่นแบบแนวนี้นะ <laughs> อาจจะเคยแล้วนะ <laughs> เอาล่ะ ก่อนเติมมือเนี่ยเราต้องฝึกซ้อมกันหน่อยนะ <laughs> นี่ผมต้องฝึกซ้อมเนี่ย นี่ฟังผมก็ประมาณ200แป๊บๆเดียวก็200เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยไม่มีใครเทียบทานได้ดูซะ คือเรานี่สินะคนเนี่ย ผมต่อยเด็กเนินเนี่ยซ้อมเขาซ้อม <laughs> ซ้อมเด็ก นี่อุ้ยนี่ซ้อมครับซ้อมครับโอ้โหมีได้ท่านด้วย ดูไปตายโอเคเดี๋ยวจะซ้อมกันนี้นะมันก็ว่าเขาจะแข็งเก่งขนาดไหน หรือตั้ง2 ล้านเลยเหรอ แต่ว่ามันเป็นธนามือของเราอุระตายซะตายซะ ผมตีได้2,000 2,000 3,000 4,000โอ้ยถึงกับไม่สะกิดเลยนิดเดียว แข็งแกร่ง ฉันยังไม่ขนาดแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยไง แล้ว เฮ้ย คนนี้ก็ช่วยผมตีแต่ว่าเขาลาดคิวผมไป <laughs> ลาดคิวฮะ อะไรก่อนเนี่ยเราก็ต้องอัปเกรดกันนะ โอเคเราไปที่จุดอัปเกรดกันเลย มันใช้ diamond เนี่ย แต่อัปเกรดแต่ละมันต้องใช้ diamond นะคนโอ้โห นึกว่าจะอัปเกรดแบบใช้เงินที่ไหนได้อัปเกรดแบบ แบบใช้ gem อะ <laughs> เราไปซุ่มเสร็จเรื่องดีกว่านะอู้เสร็จเรื่องแต่ละตัวแพงๆนะ เอาละ เฮ้ย <coughs> อยู่ก็จามเฉยเลย เอาละเปิดสิครับทุกคนนี่ตั้ง500เหรอ นี่40,000เลยโหแพงจะตาย เราจะได้ของดีๆเผาสเลี้ยงดีๆของ ได้แมวครับ เฮ้ยได้แมวมาได้ไงวะเนี่ย ถึงแม้ไม่มีปากเลยนะ อะไรครับเนี่ย ได้แมวอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเป็นของเกลือขนาดนี้เนี่ยเค็มจังเลย เอาล่ะคือ เฮ้ยนี่มันล็อกกันชัดๆมันจะไม่ได้แมวฮะ ผมก็ได้แมวด้วยวะ ถ้ามันฉันไม่ได้อะไรเนี่ยกวางนะได้กวางเรนเดียร์มันใช้ได้กี่ตัวเนี่ยอ๋อ3ตัวพอดีเลยนะ ไหนอะไหนแมวอะ อ๋อ ไม่ใช่มา อ๋อนี่ผมปิดไว้อะ พี่เอามา เขาจริงมันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมผมปิด แต่มันก็เพิ่มมันก็จะเหล็กมากเลยนะถ้าผมเปิด เดี๋ยวนี่เอาไปเพิ่มความเหล็กมหาศาลนี่ก็ไทยอุ้ยเด็กก็เฮ้ยเด็กก็ไม่เด็กเท่าไหร่นะ โอ้โห damage ก็ได้อยู่ แต่ เพื่อความที่แบบเล่นจะสะดวกผมจะแบบปิดแล้วกันนะ เอาล่ะไปเฮ้ยผมเริ่มค่ายตัวนี้ง่ายขึ้นแล้วนะ มันเริ่มไม่ถนามือผมแล้วอ่ะทีนี้ผมแข็งแกร่งขึ้นในแนวรถไฟเนี่ยคูณ2แล้วไง เลือตาย อันนี้เนี่ยคูแล้วเนี่ย <laughs> นี่ผมตึงกลับไปซ้อมครูเลยอ่ะ ครูเลือตึง200,000 250,000เอา ตังหายไปไหนวะเนี่ยอยู่ก็หายไปเฉยต่อหน้าเลย โดนรัดคิว ฮะ โดนงัดคิวได้ไงวะเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมีโซนด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก็มีหลายโซนเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมีเพชรด้วยเหรอ ไม่มีเพชรแต่เราต้องเหลือไม่กี่วิเลยนะนักวิจารณ์ อันนี้อ่านไม่ทัน เฮ้ยผมเฮ้ย damage ผมถึง80,000แล้ว กับได้จะแสนแล้วอีกแค่นิดเดียวแต่ ครูก็อึดมากเลยนะไม่รู้ว่าคือครูหรือเปล่าหรือคืออะไร ไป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 ต่อยมาต่อยอุเราเราละแมวช่วยต่อยหน่อยแมวไม่ใช่ไม่ใช่มองอยู่ มองว่าอย่ามองสิช่วยฉันต่อยหน่อย เฮ้ยผมเพิ่มทีละ9แฮะเฮ้ยถือว่าเพิ่มเยอะมากเลยนะ มี rebirth ด้วยวะเนี่ย โอ้ต้อง rebirth 1 ล้านเหรอโอ้ยเยอะจังเลยวะเนี่ย ตายตายเพื่อนจะไปร้านคิวไม่ได้นะเฮ้ย แต่ฉันก็ได้ยินเยอะกว่านาย โอ้ผมต้องไอโจมตีพวกนี้แล้วแหละไอตัวนั้นคือสองคนนั่นนะแต่ฆ่าไม่ได้เลยคนก็เลือก250,000อีกคนก็เลือก1 ล้าน2 ล้านด้วยนะ มันจะไปสู้เขาได้ไงวะนั่นนะ ไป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 คุยกับเราก็ได้เต็มแล้ว เฮ้ยอยู่ก็ได้เจมอยู่อ๋อมันเข้าไปลาพอดีนะก็ได้เจม โถ คือเนี่ยหมัดเดียวจอดแล้วนะ มันแรงจัดทุกคนแบบแรงจัดจัดปาบ เดียวตายเฮ้ อะไรจะไปก็ตาแก เรา ไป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  ถึงกับเราได้ถึงมือสีแดงมีถึงมือเลยวะเนี่ย เฮ้ยมีถึงมือด้วยอะ แต่ผมไม่รู้อะมีถึงมือเลยวะเนี่ย เฮ้ย เราก็ใส่ถุงมือนี่เลยครับถึงมือสีม่วง เจมดือ ตายซะอุ้ยได้ทีละ50โอ้ อุ้ยเนี่ยได้ถุงมืออีกแล้วอ่ะเฮ้ย อ๋อที่มันขึ้นบนหัวเราคือมันมีเพิ่มถุงมือใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วนะ กูจะ10โอ้โหเอาไหนเอาถุงมือผม ถุงมือล่องหน แข็งแกร่ง ตายซะ ไป มา เรา ทำไมมันเพิ่มเมื่อกี้มันเพิ่มทีละ50เลยนะ ผมใส่อะไรวะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้มันอ๋ออันนี้เยอะกว่าดูยังไงวะอันนี้เยอะกว่าวะเนี่ย เออนี่เยอะกว่านี่ดูที่50เลยอ่ะ ตายตายเรา แกตายซะดูสิเลือดจากตั้ง200,000แป๊บเดียวก็ลดไปแล้ว บุ้มบุ้มบุ้มซ้อมซ้อมเฮ้ยลดเร็วมากเลยแฮะ ถือว่าบอกเลยว่าถ้าผมใส่ตรงอุ้ยแต่ถึงมันหายไวไหม เฮ้ยได้ถึงทองอีกแล้ว เอาละซ้อมซ้อมเอ้ยผมซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ย damage ผมก็เพิ่มมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนะรอบตีทีนึงก็เกือบ8,000แล้วอ่ะ เพื่อนเขาใส่ถุงมือทองนะอุ้ยถุงมือทานอสเพื่อนเรามีถุงมือทานอส โอ้โห คือตีประมาณ200,000 2 ล้านเลยอ่ะมือเขาอ่ะ หรือเปล่าอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็โคตรแรงอ่ะเฮ้ยแต่ผมสามารถจัดการ ใครวะเนี่ยพอ <laughs> ไม่ใช่มั้ง อาจจะเป็นเด็กไททันก็ได้เออไททันนะ มันคือไททันและสูงกว่าปกติดูดิผมถึงแค่เอวเองนะ เออ เอ้ยเรื่องก็นี่ขนาดผมยังมีสัตว์เลี้ยงกากแล้วเนี่ยถ้าผมแบบสัตว์เลี้ยงเอ้ยอะไรวะอยู่ก็เดินกลับ อีกแค่4 นาทีคุณก็จะได้สัตว์เลี้ยงนี่อุ้ยผมได้สัตว์เลี้ยงจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรวะเนี่ย มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อนี่ไง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย รู้สึกเป็นหวัดแล้วนะเออผมเป็นหวัดแล้วผมก็ขออภัยด้วยครับอยู่ก็เป็นหวัดอยู่เป็นได้ไงวะเนี่ย เอ้ย damage ก็ ไม่ได้เลยฮะคือมันน้อยมากผมตีทีละ10,000เองอะ โอ้โหแข็งแกร่งแต่ฉันน่ะก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อีกฉันคือสเตมะ อือ จะตายแล้วนะอีกแค่นิดเดียว เรือเรือผมเพิ่มฮาคิอ่ะอุ้ยเฮ้ย ultimate โอ้ มีแอนิเมชันด้วย เฮ้ยผมเปิด ulti เฮ้ยคือโคตรเท่เลยอันเมื่อกี้ เฮ้ยเท่มากเฮ้ยเปิดแล้วคือมือใหม่ด้วย โอ้ ถึงมือแล้ววะเนี่ย มันไม่ขึ้นวะ มันไม่ขึ้นอ่ะ สงสัยอ้าวไม่ยอมมาขึ้นมันเนี่ย อันนี้เหรอเปิดตรงนี้เหรอเฮ้ยมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ขึ้น อะไรเราไปเปิดตัวนี้ดีกว่า เอาเราขอได้สัตว์เลี้ยงดีดี ดีดีแหละเออคือ มันคืออย่างนี้นะ เอาละเอาละมามามา อุ้ยได้แหละเฮ้ยไปหายความยากมากโอ้ ไหนขอดูหน่อย ได้แล้ววะเนี่ย เล็กคูณหรือ ดูมันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว มีอะไรละเซตนี่ เออ นี่ อุ้ยเจ็บเลย เอ้ยมันไม่ตัวอะไรอ่ะเอ้ย 15% นะ นึกว่าผมจะดวงเกลือตลอดชาติแล้วนะ มันก็ยังมีดวงดีมากอุ้ยได้ทีละ100อู้ เวลาตายซะ นี่สแกมแค่สกิดแค่นิดเดียวนะ ดูเขาดิโอ้มันเดียวจอดนี่นะมันสไตล์สมาร์ทใช่ไหม เฮ้ยเขา AFK เลยวะเนี่ย เฮ้ย ผมได้เงินมา40,000อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเราลืมอัปเกรดแล้วคนนะเราต้องอัปเกรดหน่อย นี่คืออะไรวะเนี่ย เอออะไรการอะไรวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะ เออ เฮ้ยมันสึกมันเหล็กๆปกติแฮะ ไม่รู้ไปว่าอะไรนะแต่ไม่รู้เหมือนกันมันสึกเหล็กๆเดี๋ยวนะเราปิดนี่ก่อนแล้วกัน เนี่ยเออมันจะเหล็กไหม มันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ยมันเหล็กวะเนี่ย เอออะไรเนี่ยจะอัปเกรดอะไรนะ อัปเกรดนี่แล้วก็ ช่วยคุณเหรียญแล้วกันนะโอกาสที่สำคัญ เอาความเร็วด้วยเออ อะไรอะ เหรียญก็คือเหรียญต้องจำเป็นเลย มันใช้เปิดล็อกคือก็คือ600,000นะ คุณทำยังไงได้600,000วะนั่นนะ เอออะไรวะเนี่ย เออคุณจะเออเนี่ยเพิ่มโอกาสคิดจะเข้าไปเลยครับอยากได้แบบอูลาอูลาอูลา เนี่ย เฮ้ยนี่คือ damage คูณ2ใช่ไหมเอ้ยเออ หรือเปล่า ไปไปไปเลยเออ ไปไปเฮ้ยนี่ damage มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมเออโอเค เฮ้ย